เฮ้ย มึงทำอะไรวะ โอ้ มืดจังไม่เห็น อ๋อ เล่นโทรศัพท์อยู่ แต่ไม่เห็นหน้าครับ เพราะมันมืด อีกคนหนึ่งครับ คนนี้ก็เล่นครับ เฮ้ย พวกมึงสองตัวทำอะไรวะ
กินข้าว
กินข้าวเหี้ยอะไร เล่นโทรศัพท์อยู่ที่นั่นละ นั่งแล้วครับผม มึงคิดว่ากูจะกลัวเหรอฮะ วิ่งสิวะ เฮ้ย กูรออะไร ขอดูหน่อยได้ไหม อะไรวะนั่นน่ะ ดูใกล้ๆ สิวะ อะไร อะไร เออ อะไร มันขอดูได้ไหม
ขอดูเหี้ยอะไร
ขอดูโทรศัพท์ไง
ไม่ได้
ได้สิครับ ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> กูขอดูก็ยังไม่ได้เลยว่ามีอะไรนักหนาวะฮะ <laughs> กูว่าอาจจะมีหนังโป๊ละมั้ง สวัสดีครับ โอเคครับ นี่เมื่อกี้ก็ผมแกล้งไอ้พวกเขานะครับ ไม่มีอะไรนักหนา จบแล้ว